สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขณะนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณหน้าร้านเจ๊เกมนะครับซึ่งเป็นจุดจำหน่ายหมูพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนเป็นหนึ่งในสามจุดนะครับที่ให้บริการซื้อขายหมูเนื้อแดงในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมครับ
ก็ดีค่ะทำให้ ลดรายจ่ายลงค่ะ
ก็ดีอยู่ครับก็ลดค่าใช้จ่ายหลายอยู่ ครับเพราะว่าปกติปกติมันก็ร้อยกว่าบาทนะครับร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนี่ก็ถือว่าแพงแล้ว นี่มาเจอสองร้อยกว่าบาทอยู่ในตลาดก็ ห่วย
ซึ่งบรรยากาศในขณะนี้นะครับก็มีประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับมาต่อแถวซื้อหมูพาณิชย์ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับซึ่งแม่ค้าที่นี่บอกว่าใช้เวลาขายประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเศษๆเท่านั้นเองหมูห้าสิบกิโลกรัมก็จะหมดทันทีครับ
แต่อันนี้ก็ ก็ซอยดีอยู่ครับ ถ้าถ้ามีแบบที่ไปเรื่อยๆก็ดีๆอยู่เพราะว่ามัน อยากหนักกับพวกผู้บริโภคแล้วก็ ประชาชนธรรมดาตาดำๆทุกคนนะครับมันลำบากอยู่
ในช่วงที่ผ่านมา เราได้ดำเนินนโยบายตามที่ ท่าน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะให้ดำเนินการโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนตั้งแต่ล็อตแรก จนถึงปัจจุบันเนี้ยเป็นล็อตสิบเจ็ดแล้วนะคะ และล่าสุดเนี้ยนะคะก็มีนโยบายให้เราจัด จำหน่ายหมูราคาประหยัดให้กับประชาชนนะคะ ซึ่งทางสำนักงานพาณิชย์ก็ได้ จำหน่ายหมูเนื้อแดง ในราคากิโลกรัมละไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะให้ทำทั่วประเทศซึ่งทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชัยภูมิเราได้ ทำเป็นสอง อย่างนะคะคือเรามีการกำหนดจุดจำหน่ายอยู่สามจุดที่จำหน่าย ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด มกราคมจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมมีอยู่สามจุดนะคะสามจุดนี้ จะจำหน่ายหมูเนื้อแดงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะหมูเนื้อแดงในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สำหรับของสำนักงานพาณิชย์ในส่วนหนึ่งตรงนี้เราจะจัดจุดจำหน่ายทั้งหมดที่เรากำหนดไว้คือสิบสองจุดนะคะ เริ่มตั้งแต่สิบเอ็ดมกราคมจนกระทั่งถึงยี่สิบเจ็ดมกราคมนะคะ ตรงนี้เราจะมีการจำหน่ายเนื้อสุกรและองค์ประกอบอื่นๆในราคาต่ำกว่าท้องตลาดนะคะ
ขอบคุณทาง พาณิชย์จังหวัดนะคะที่ มีโครงการแบบนี้มาก็ลดรายจ่ายอะค่ะลดรายจ่าย เยอะเลยค่ะ จากหมูราคาสองร้อยกว่าบาทเหลือร้อยห้าสิบเงี้ยแล้วก็จะเอาไปซื้อผักซื้ออะไรได้ยังไงค่ะอยากจะขยายออกไปอีก สักเดือนสองเดือนก็ยังดีค่ะ